ถ่ายรูปรถ F1 ให้ได้ภาพเร็วๆเป็นเส้นเหมือนกล้องใหญ่แบบนี้ด้วยกล้องมือถือทำยังไงไปดูกันสำหรับใครที่ไม่ได้พกกล้องใหญ่ไปดูที่สนามรถแข่งนะคลิปนี้เจก็จะใช้เป็นกล้อง iPhone ทั้งหมดนี่แหละและอย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่ากล้อง iPhone เนี่ยมันไม่มีโหมดโปรเวลาที่เราถ่ายรูปเนี่ยภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมจากรถซิ่งๆกลายเป็นรถหยุดเฉยอุปกรณ์ที่เจจะใช้ก็มีอยู่2อย่างนะก็คือ 1 iPhone เนี่ยแหละ 2 แว่นกันแดดหรือ ND filter จากกล้องถ้าใครมีกล้องอะนะหรือ ND filter สำหรับมือถือก็จะดีที่สุดเลยนะการถ่ายรูปเจจะใช้เป็นแอปนอกที่เขาไม่ได้จ่ายเหมือนเดิมกดไปที่รูปกล้องมันก็จะขึ้นหน้าถ่ายรูปมาแบบนี้ใช่ไหม speed shutter เนี่ยจะใช้เป็น 40 50 60 นะอันนี้คือแล้วแต่ชอบได้เลยยิ่งน้อยเส้นก็จะยิ่งมากแต่ก็อาจจะหลุดโฟกัสได้ง่ายมากขึ้น ISO เราจะปรับต่ำสุดเลยเท่าที่แอปมันให้เพราะว่าการที่เราใช้ speed shutter น้อยมันก็จะทำให้ภาพสว่างขึ้นด้วยเราเลยต้องมี ND filter เนี่ยมาบังหน้าเลนส์เป็นเหมือนแว่นกันแดดให้อีกทีตอนถ่ายเราจะใช้เป็นเทคนิค panning เหมือนเดิมนะ pan กล้องให้ได้ใกล้เคียงกับความเร็วรถที่วิ่งผ่านรถ F1 มันก็จะวิ่งเร็วหน่อยนะพยายามให้รถเนี่ยอยู่ตรงกลางภาพไว้ก่อนแล้วก็กดถ่ายตามรัวๆรูปที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยมุมภาพเนี่ยอาจจะซ้ำนิดนึงนะเพราะว่าเจลุกเดินถ่ายไปถ่ายมาไม่ได้มันเป็นวันแข่งนะต้องนั่งเฉยๆส่วนถ้าใครจะไปดู F1 ที่ญี่ปุ่นปีหน้าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจมีคลิปมาเล่ารอติดตามกันนะ